ข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง สี่ มีนาศาลฎีกาจบคดีวัฒนาบ้านเอื้ออาทร มาถึงบทสรุปฉากสุดท้ายของมหากาพย์คดีทุจริตโครงการก่อสร้างบ้านเอื้ออาทรของการเคหะแห่งชาติที่เป็นผลพวงมาจากการสอบสวนคดีตั้งแต่ยุคคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐหรือคตส.ในยุคคมช.เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผ่านมือกรรมการปปช.ถึงอัยการสูงสุดและสุดท้ายคดีไปถึงศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เมื่อ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลฎีกาตัดสินจำคุกจำเลยในคดีบ้านเอื้ออาทรหลายคนโดยเฉพาะวัฒนาเมืองสุขอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในยุครัฐบาลทักษิณชินวัตรมีความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ทางราชการรวมความผิด สิบเอ็ด กระทง กระทงละ เก้า ปี รวม เก้าสิบเก้า ปี แต่คงจำคุกจริง ห้าสิบ ปีและต่อมาศาลฎีกาให้ประกันตัววัฒนาโดยมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน สิบ ล้านบาท รวมถึงจำเลยคนอื่นๆ เช่น เสี่ยเปียง หรืออภิชาติจันทร์สกุลพร นักโทษคดีทุจริตจำนำข้าว ที่อยู่ในคุกเวลานี้ ก็ถูกตัดสินจำคุกคดีบ้านเอื้ออาทร ห้าสิบ ปี เช่นเดียวกับนายวัฒนาในฐานะที่เสี่ยเปียง อ้างตัวเป็นที่ปรึกษาแบบไม่เป็นทางการให้กับนายวัฒนา แล้วไปเรียกรับเงินค่าสินบน เงินใต้โต๊ะเพื่อเป็นค่าวิ่งเต้น จากบริษัทเอกชนที่เข้าไปรับเหมาก่อสร้างโครงการบ้านเอื้ออาทรโดยรับเงินไปร่วม สิบเอ็ด บริษัท มีหลักฐานชัดทั้งคำเบิกความของพยานจากบริษัทเอกชนที่ได้งานและจ่ายเงินให้กับกลุ่มเสี่ยเปียง อีกทั้งพบเส้นทางการเงิน มีการโอนเงินจากกลุ่มบริษัทรับเหมาที่ได้โครงการเข้าบัญชีเครือข่ายคนใกล้ชิดของเสี่ยเปียงจำนวนมาก อย่างไรก็ตามวัฒนาได้ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเพื่ออุทธรณ์คดีต่อศาลฎีกาหลังรัฐธรรมนูญเปิดช่องให้ผู้ต้องคำพิพากษาอุทธรณ์คดีต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาได้ง่ายขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องมีพยานหลักฐานใหม่แต่อย่างใด กระบวนการอุทธรณ์คดีดำเนินมาถึงศาลฎีกาได้นัดฟังคำตัดสินของศาลฎีกาหลังการพิจารณาคำอุทธรณ์ของวัฒนาในวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคมนี้เวลาบ่ายสองโมง ทั้งนี้ประเด็นการลงโทษวัฒนาตามคำพิพากษาของศาลฎีกาหลักๆก็คือศาลเห็นว่าเครือข่ายขบวนการเรียกรับเงินสินบนใต้โต๊ะในคดีบ้านเอื้ออาทรที่มีการแบ่งงานกันทำโดยมีเครือข่ายที่อ้างตัวว่าเป็นทีมงานที่ปรึกษาของรัฐมนตรีซึ่งมีผู้กระทำผิดหลักคือนายอภิชาติหรือเสี่ยเปียง โดยกลุ่มดังกล่าวไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองเป็นทางการแต่มีการแบ่งงานกันไปไปติดต่อและรับช่วยเหลือให้บริษัทเอกชนได้งานเพื่อแลกกับเปอร์เซ็นต์ค่าเดินงานวิ่งเต้นเป็นรายโครงการโดยทางกลุ่มผู้กระทำผิดได้อ้างหลายครั้งกับบริษัทก่อสร้างว่าเป็นทีมงานที่ปรึกษาให้กับรัฐมนตรีรวมถึงคำเบิกความในชั้นศาลของพยานจากบริษัทรับเหมาบางรายที่เบิกความพาดพิงถึงนายวัฒนาโดยตรง คำพิพากษาจึงระบุว่าจำเลยที่หนึ่งคือนายวัฒนาเมืองสุขน่าจะรู้ข้อเท็จจริงที่มีการเรียกรับเงินได้เพราะเป็นเงินจำนวนสูงมากและเป็นข้อเท็จจริงที่รู้กันแพร่หลายในเวลานั้นแม้จำเลยที่หนึ่งนายวัฒนาจะอ้างว่าเสี่ยเปียงที่เป็นจำเลยที่สี่ไปพบผู้รับเหมากันเองศาลจึงเห็นว่าเป็นการอ้างที่จะทำให้พ้นการกระทำความผิดที่หาฟังได้ไม่ คำพิพากษายังระบุอีกว่าจำเลยที่หนึ่งนายวัฒนายังมีพฤติการที่แสดงว่ามีเจตนาที่แสดงว่าเอื้ออำนวยให้เสียเปียงกับพวกเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์จากโครงการบ้านเอื้ออาทรได้โดยอ้างตำแหน่งของนายวัฒนาอันเป็นการแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายเป็นต้น อย่างไรก็ตามวัฒนาได้ดิ้นสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองเพื่อหักล้างคำตัดสินทุกประเด็นผ่านการแถลงปิดคดีด้วยวาจาเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์โดยยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเสี่ยเปียงที่ไปอ้างชื่อตัวเองเจรจากับผู้รับเหมา รวมถึงยกประเด็นว่าสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของตนเองหมดแล้วก็ไม่พบความผิดปกติหรือพูดง่ายๆคือไม่พบมีเงินเข้าออกผิดปกติในช่วงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม และย้ำว่าสำนวนการสอบสวนคดีนี้มีความผิดปกติหลายอย่าง เช่น การกันตัวพยาน รวมถึงมองว่าคำตัดสินของศาลฎีกาก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ระบุพฤติการความผิดของตนเองออกมาให้ชัดได้ว่ามีความผิดตรงไหนทำให้วัฒนามั่นใจมากว่าวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคมนี้ตัวเองอาจได้หลุดพ้นความผิดหรือศาลยกฟ้องไม่ต้องเข้าคุก ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทาง Facebook YouTube News One Website เอ็ม จี อาร์ และ Sondhi App วันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ